สวัสดีค่ะชาว ไอซ์ สไตล์ ซี จี ที่น่ารักทุกคน วันนี้ไอมีเรื่องราวสุดพิเศษมาฝาก เกี่ยวกับขบวนรถไฟสุดน่ารักที่ใครเห็นเป็นต้องอมยิ้ม Doctor Yellow หรือหมอชินคันเซ็นนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับรถไฟ Shinkansen สีขาว แต่รู้ไหมคะว่ายังมี Shinkansen สีเหลืองสดใส วิ่งอยู่บนรางด้วยนะ ไม่ใช่แค่สีสันที่สะดุดตา แต่ Doctor Yellow ยังมีหน้าที่สำคัญมากๆ ในการตรวจสอบราง สายไฟและอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดเส้นทางโทไคโด Shinkansen เพื่อให้การเดินทางของทุกคนปลอดภัย ไร้กังวล เหมือนมีคุณหมอคอยดูแลสุขภาพรางรถไฟ ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ น่าเสียดายที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า Doctor Yellow ขบวน ที สี่ ของ เจ อาร์ Central ได้วิ่งให้บริการตรวจสอบรางเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว หลังจากทำงานหนักมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมระยะทางกว่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านกิโลเมตร แน่นอนว่าแฟนๆ รถไฟต่างก็แห่กันไปส่ง Doctor Yellow กันอย่างเนืองแน่นที่สถานีโตเกียว บ้างก็ถือป้ายขอบคุณ บ้างก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรู้สึกใจหาย หลายคนเชื่อว่าการได้เห็น Doctor Yellow จะนำพาความโชคดีมาให้ เพราะวิ่งตรวจสอบรางแค่ สิบ วันต่อครั้ง แถมไม่มีประกาศตารางเวลาล่วงหน้าอีกต่างหาก ใครเจอถือว่าโชคดีสุดๆไปเลย ถึงแม้ว่า Doctor Yellow จะปลดประจำการไปแล้ว แต่ เจ อาร์ Central ก็เตรียมส่งรถไฟ เอ็น เจ็ดร้อย เอส ที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ ทั้งกล้อง เอ ไอ และเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้ามาทำหน้าที่ตรวจสอบรางแทน หมดห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากเห็น Doctor Yellow ตัวจริง เส้นทางของ เจ อาร์ West ยังมีให้บริการถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ ใครมีโอกาสไปญี่ปุ่นก็ลองไปส่องกันดู หรือถ้าคิดถึงเจ้ารถไฟสีเหลืองนี้ ก็สามารถไปชม Doctor Yellow ที สี่ ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟลีเนีย ในเมือง Nagoya ได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Doctor Yellow รถไฟสีเหลืองแสนน่ารักที่แม้จะปลดประจำการไปแล้ว แต่ความทรงจำและตำนานความโชคดีของมัน จะยังคงอยู่ตลอดไป สำหรับวันนี้ ไอต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย